ทุกวันน่ะจะก็ออกมาไลฟ์นั่นแหละ คุณไม่ได้มาดูจอยมันก็คือเรื่องของคุณ แต่จอยจะไม่รอคุณ จอยมาไลฟ์จอยก็ไลฟ์จอยจบไลฟ์จอยก็จบ แล้วจอยก็เอาข้อมูลจอยไปเก็บไว้ ส่งต่อให้กับคนที่รักจอยคือคนที่ให้อีเมลจอย จอยคิดแค่นี้จริงๆ จอยไม่รอรับแขก จอยไม่รอคนใหม่ จอยไม่รอใครทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าการที่เรารอคอยใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันทำให้เราทำทุกอย่างช้า รอว่าเมื่อไหร่เจ้านายจะขึ้นเงินเดือน รอเมื่อไหร่ว่าเราจะมีโอกาส รอเมื่อไหร่ว่าใครจะให้อะไรเราทำอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ จะถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้ เมื่อไหร่เราจะสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเราหมดแต่รอ ทุกวันนี้จะไม่รอ ทุกวันนี้จะตั้งตารางคิวงานตัวเองเลย จะก็ mindset เลยว่าฉันนะคิวงานฉันเต็มทั้งปี เพราะว่าจะสร้างคอร์สออนไลน์ทั้งปี การสร้างคอร์สออนไลน์หรือการสร้างผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันแปลว่าเราเลือกที่จะให้งานเราทำ การที่จะเปิดร้านขายของในโลกออนไลน์มันแปลว่าเราเลือกที่เราจะเปิดร้านขายของ เราไม่รอให้คนมาบอกว่าเฮ้ยเปิดร้านขายของหน่อยสิไม่ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้องพร้อมลุย แล้วก็เปิดร้านเลย สร้างโปรเจกต์เลย สร้างโครงงาน สร้างเลยอ่ะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นเขามาแบบมาบอกให้คุณทำอะไร คุณบอกกับตัวเองเลยว่า ฉันจะทำและฉันจะทำและฉันจะวางแผนให้คิวฉันเต็ม คิวจอยเต็มทั้งปี จะพูดเลย คิวจอยเต็มทั้งปี ทำไมอ่ะ ทำไมคิวเต็มอ่ะ ก็ฉันเป็นคนจัดตารางงานเอง ก็ฉันจะสร้างคอร์สออนไลน์เอง จอยถึงได้สร้างคอร์สออนไลน์ไง ตั้งไปแล้วว่าก็เป็นคนที่ไม่สนใจว่าใครจะซื้อของหรือไม่ซื้อของ เรามีหน้าที่ในการเตรียมของขาย เรามีหน้าที่ในการเตรียมระบบเพื่อรองรับลูกค้าเรา เรามีหน้าที่ในการเตรียมสินค้าและบริการ เราเป็นคนต้องจัดเตรียมทุกอย่างล่วงหน้าให้กับคนที่เขาจะมาซื้อของ เพราะฉะนั้นน่ะจะถึงบอกว่าทำไมจอยไม่ค่อยสนใจโลกเลย จอยโฟกัสอย่างเดียวว่าวันนี้จอยอยากจะทำอะไร จอยอยากจะเตรียมอะไรแล้ว อนาคตจะเป็นอะไร สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือคุณในอนาคตแบบที่คุณฝัน อ่ะ ถ้าคุณอยากผอมอยากหุ่นดี คุณมีภาพหุ่นดีใช่ป่ะ วันนี้คุณต้องทำอะไร วันนี้คุณต้องออกกำลังกาย คุณต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพใช่ป่ะ เพราะนั่นคือคุณในอนาคตถูกป่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะรวยและอยากรวยมากๆ แปลว่าวันนี้คุณต้องมีระบบการทำงาน ระบบการขายของที่ดี คุณถึงจะรวยใช่ป่ะ นั่นคือโฟกัสไง วันนี้คุณโฟกัสอะไร คุณโฟกัสในอดีตใช่ป่ะ โฟกัสสิ่งที่เราทำในอดีตแล้วเราก็กลายเป็นผลลัพธ์ของอดีตของตัวเราเองถูกไหมล่ะ เราถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะว่าเราไปผูกกับอดีตแต่แทนที่เราจะไปโฟกัสกับปัจจุบันเราผูกกับเพื่อนในอดีตเราติดสอยห้อยตามคนในอดีตเราตามคนอื่นเขามาทั่วเลยถามเขายังว่าเขาอยากจะมาดูเปล่าเดือนมกราแบบนึงเดือนกุมภาพันธ์อีกแบบนึงเดือนมีนามาอีกแบบนึง เพราะอะไรอ่ะเพราะทุกเดือนจะพัฒนาตัวเองเยอะมาก แล้วทุกการพัฒนามันก็จะได้บุคลิกภาพมาใหม่ วิธีการพูดใหม่เพราะว่าวิธีการคิดใหม่ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆเดือนหน้าจะอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ไงนึกออกปะพอวันที่8เริ่มเรียนใช่ป่ะมาดามก็จะไปหมกมุ่นไง8ถึง28เนี่ยจะก็จะมีตอนเช้าก็จะเขียนเรื่องจะให้บทความรู้จะแบบส่งอีเมลไปหาทุกคนอยู่แล้วเป็นเรื่องของไอเดียรายวันไม่ต้องรออะไรเงี้ยก็ส่งยิงตรงไปในอีเมลก็อ่านไปแล้วก็อาจจะมีแบบเรื่องของ ส่งคลิปวิดีโอเรื่องของการวางระบบที่มีอะค่ะตอนนี้ก็คือเรื่องการโอนเงินอัตโนมัติการโต้ตอบกับ AR AI ใน Facebook เงี้ยวางระบบก็ทำคลิปให้แล้วการทำ EBOOK จะทำคลิปวิดีโอให้เรียบร้อยหมดแล้วแต่จะทยอยให้เพราะว่าจะไม่อยากให้นักเรียนของจอยได้รับข้อมูลเยอะเกินไปแล้ว overload และสมองมันช็อกให้โฟกัสแล้วก็คัดสิ่งที่ใช่เข้ามาจะสอนความรู้ในเรื่องของการสร้างสินค้าออกมาซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วสินค้าของเราคือความรู้ดังนั้นนะคุณต้องเอาไอเดียได้ว่าคุณจะขายอะไรระหว่างตัวอักษรขายเป็นเสียงหรือจะขายเป็นรูปภาพรูปถ่ายคือสินค้าของเราอ่ะห้ามจับต้องได้จะต้องเป็นชุดความรู้ที่เป็นอากาศต้องเป็นไอเดียในการขายนั่นคือธุรกิจของจอยจอยจะไม่ยอมให้นักเรียนของจอยหรือลูกค้าของจอย ขายสินค้าที่มันจับต้องได้เด็ดขาดเพราะว่านั่นคือนโยบายว่าฉันจะขายความรู้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะสอนตั้งเป้าหมายด้วย แล้วก็ตั้งยอดขายรายวันรายเดือนรายปีนะคะแล้วก็จะให้แรงบันดาลใจรายวันคือเหมือนก็จะคุยกันทั้งวันอยู่แล้วไง จะแบบ จะคุยกันเหมือนแบบทีมงานว่า21วันนะมาดามทำงานอย่างนี้นะคุณก็จะรู้ว่ามาดามสร้างคอร์สออนไลน์แบบนี้นะแล้วก็ตั้งเป้าแบบนี้นะแล้วก็วางตารางทั้งปีแบบนี้นะ 1,111 บาทคุ้มไหมล่ะ คุ้มจะตายเมื่อก่อนอ่ะโหบอกเครียดเลย พอจะขายของเครียดไม่อยากจะขายเลยคิดถึงสภาพเวลาที่ตัวเองต้องแพ็คของอ่ะทรมาน เห็นออเดอร์ปุ๊บโอ้ยคิดถึงภาพแพ็คของละเรียบร้อยละแต่วันนี้เหรอ พอเห็นลูกค้ามา100 กว่าคนสบายจ้าสบายเลยส่งเข้าอีเมลอย่างเดียวขายความรู้อย่างเดียวตัดคลิปอย่างเดียวตัดวิดีโออย่างเดียวส่ง EBOOK อย่างเดียว ทำสินค้าไว้แล้วไง ความรู้ของเราทำสินค้าไว้แล้วใครจะเอาแนวนี้ก็ก๊อปปี้ได้ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันคือความรู้ของคุณ จอยคือมาร์คซักเบิร์กที่สร้างพื้นที่หนึ่งสร้างระบบหนึ่งให้คุณได้รับเงินแบบง่ายๆ เหมือนจอยให้คุณแบบอุปกรณ์ในการผลิตสินค้า แต่คุณทำมันอร่อยหรือเปล่าจอยไม่รู้ไง คนจะกินสินค้าคุณหรือเปล่าจอยไม่รู้ไง คนจะใช้สินค้าคุณหรือเปล่า มันดีหรือเปล่าจอยไม่รู้ เพราะว่าจอยให้อุปกรณ์ไป แต่ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะผลิตสินค้าและบริการออกมาอย่างดีหรือเปล่านะคะ คือระบบมันจะเป็นระบบที่พัฒนาตลอด คนที่เข้ามาเรียนกับจอยตั้งแต่วันแรกวันที่ 8 ถึงวันที่ 28 คือคนที่เข้ามาดูจอยเขียนหนังสือตั้งแต่กระดาษแผ่นแรกนึกออกปะแต่คนที่เข้ามากลางเทอมหรือปลายเทอมคือมันใกล้จะจบแล้ว คุณก็ได้อ่านทีเดียวรวดเดียวเลยไงไม่ต้องรอคอย จอยสามารถอยู่ในห้องนอน จอยสามารถขายความรู้และความรู้ของจอยมีค่า เชื่อสิว่ามีใครหลาย ๆ คนที่เขารักคุณ ไม่ว่าคุณจะเก่งอะไร มันมีใครบางคนอยากจะเรียนจากคุณแล้ว จอยทำให้เห็นแล้วไงว่าจอยขายความรู้ จอยเขียนบทความ จอยทำคลิปวิดีโอ จอยออกมาไลฟ์วิดีโอ จอยออกมาสื่อสาร จอยอีเมลหา จอยสอนสอนสอนขายชุดความรู้ในหัว เราจะเปลี่ยนทัศนคติด้วยกัน เราจะละลายความคิดแล้วก็เอา mindset ออก ถ้าวันนี้คุณจะโฟกัสนะ คุณต้องยอมสละอย่างอื่นออก แล้วคุณต้องบอกกับตัวเองเลยว่า ฉันจะขายความรู้ ฉันจะพัฒนาทุกอย่าง เพื่อให้ฉันขายความรู้ได้ ฉันจะรับเงินจากความรู้ตัวเองแล้วก็โฟกัส โฟกัสแรงๆ โฟกัสชัดๆ ทุ่มเท โฟกัสไปเลย คุณไม่ต้องสนใจยอดไลค์ไม่ต้องสนใจยอดแชร์ คุณต้องโคตรชัด เพราะว่าจอยชัดมาก มันทำให้คนเข้ามาสมัครกับจอยในเดือนแรกเยอะมาก เพราะว่าเขาต้องการเรียนกับจอยในแบบที่จอยต้องการเนอะปะ แล้วจะพูดชัดเลยว่าจอยขายของ พอคำว่าจอยขายของปุ๊บอะมันทำให้คนรู้ว่า อ๋อ โอ้คนนี้ขายของ จอยขายความรู้ และความรู้ของจอยคือความรู้ที่จะทำให้คุณรวยจากความรู้ จอยไม่รับปากว่าคุณจะรวย เพราะว่าความรู้ของคุณ มันคือความรู้ของคุณ ที่คุณเห็นค่ามันเท่าที่คุณเห็น จอยเห็นค่าความรู้ตัวเองมาก ถ้าคุณบอกว่ากูไม่รู้กูรู้สึกว่ากูโง่มากกูไม่ฉลาดเลยอะคุณคิดว่าคุณจะได้ชุดความรู้มาขายไหมล่ะ เขาจะให้คุณไหมล่ะไอเดียเขาก็ไม่ให้ เพราะคุณยังดูถูกตัวเองเลย ถ้าอยากรวยจากความรู้ต้องศรัทธาในตัวเอง ถ้าอยากรวยจากความรู้ก็ต้องตั้งใจเรียนรู้ ถ้าอยากรวยจากความรู้ก็ต้องตั้งเป้าหมายไปเลยว่า ฉันจะขายความรู้แน่นอนนะคะ ไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะมาเรียนกับจอยหรือไปเรียนกับใคร ขออย่างเดียวเลยว่า ถ้าคุณตั้งเป้าหมายแล้วว่าคุณจะรวยจากความรู้คุณทำมันให้ได้ เพราะจอยสนับสนุน มันไม่ต้องออกไปเจอคน อนาคตจะอะไรมาอีกก็ไม่รู้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าวันนี้มันเป็นอาชีพคุณได้อะถ้าวันนี้ คอร์สที่จะสร้าง KOL รุ่น 2 รุ่นที่ไม่ได้โปรโมทหน้า รุ่นที่ขายความรู้จริงๆ 100% ขายการทำระบบหลังบ้าน ถ้าคุณทำได้แล้วคุณมีรายได้ประจำได้ทั้งปีอะโดยที่คุณไม่ต้องออกไปเจอคน นั่นคุณได้เป็นรายได้ประจำแล้วนะ ที่เหลือก็อยู่ที่ความฉลาดของคุณเองว่าคุณจะไปต่อยอดยังไง ด้วยการสร้างสินค้าของตัวคุณเอง จอยให้ระบบหลังบ้านคุณชัวร์ๆแล้ว คุณไปสร้างสินค้าของตัวคุณเองนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย